นิทานเรื่องระฆังแก้วแห่งคริสต์มาส เหนือดินแดนทางตอนเหนือ แฝงตัวอยู่หลังหิมะและป่าสนโบราณ มีหมู่บ้านลึกลับชื่อกลินเตอร์กรีน เล่ากันว่าที่นี่คือสถานที่ที่หิมะแรกตกลงมา และเป็นที่ที่คริสต์มาสถือกำเนิด ทุกปีในช่วงเหมายัน ชาวบ้านจะรวมตัวกันรอบต้นสนยักษ์ และตีระฆังแก้ววิเศษ สิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์ที่ปลุกวิญญาณแห่งคริสต์มาสให้มาประทานพรแก่ผืนแผ่นดิน แต่ปีนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป หิมะตกช้า ดาวส่องแสงริบหรี่ และระฆังแก้วไม่ส่งเสียง หมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบงันและความหวาดกลัว บทที่ 1 เด็กหญิงผู้ศรัทธา ในกระท่อมเล็กใกล้ชายป่า มีเด็กหญิงชื่อเอลิราผู้มีจิตใจเข้มแข็ง ขณะที่ผู้คนเริ่มสิ้นหวัง เธอยังเชื่อมั่นว่าคริสต์มาสยังไม่สูญสลาย เธอเชื่อในเวทมนต์ เชื่อในเรื่องเล่าของยายเกี่ยวกับมังกรแห่งแสง นางฟ้าที่ระบายหิมะ และระฆังแก้วซึ่งหล่อจากหยดน้ำตาของดาวตก เอลิราออกเดินทางเพียงลำพังขึ้นเขา เพื่อค้นหาเวทมนต์ที่หายไป เธอมีเพียงผ้าพันคอด่างของยาย โคมไฟ และขลุ่ยสีเงิน บทที่ 2 เส้นทางที่ถูกลืม เส้นทางอันตรายซ่อนอยู่ใต้หิมะหนาและลมเก่ากาล เอลิราฝ่าดงสน ข้ามลำธารน้ำแข็ง และตามเสียงกระซิบของสายลม คืนหนึ่ง ขณะเป่าขลุ่ยข้างกองไฟ เสียงหนึ่งก็ตอบกลับมา ทำไมเจ้าจึงเป่าทำนองอ้างว้างเช่นนั้น เด็กน้อย เสียงหนึ่งถามจากเงามืด เอลิราสะดุ้งแต่ไม่หวั่น ข้าเป่าเพื่อผู้ที่หลงทาง เพื่อคริสต์มาส เพื่อระฆังที่ไม่ยอมดัง จากหลังต้นไม้ ปรากฏร่างของมังกรเกล็ดสี ดวงตาสีทอง ไมราว มังกรผู้พิทักษ์ท้องฟ้าหน้าหนาว ที่ผู้คนเชื่อว่าหายสาบสูญไปนานแล้ว ไมราวเผยความจริงที่ถูกปิดบังมานาน ว่าระฆังแก้วร้าวมาหลายปี เวทมนต์ของมันลดลง เพราะมันถูกหล่อจากทั้งความสุขและความเชื่อมั่น แต่ผู้คนเริ่มหมดความศรัทธา แต่ข้ายังเชื่อ เอลิรากล่าว นั่นคือเหตุผลที่ข้าได้ยินเพลงของเจ้า ไมราวตอบ เขาเสนอจะพาเธอไปยังเตาหลอมออโรรา สถานที่เดียวที่สามารถซ่อมแซมระฆังได้ บทที่ 5 การเดินทางเหนือแสงดาว เอลิราขี่หลังไมราว บินข้างภูเขา ทะลุเมฆนอนหลับ สู่ท้องฟ้าเรืองรองของเตาหลอมออโรรา ที่นั่น ช่างตีเหล็กแห่งดวงดาว ใช้แสงและความฝันหล่อเป็นโลหะ แต่พวกเขาต้องการประกายแห่งความเชื่อจริงแท้ ซึ่งมีเพียงเอลิราที่มอบได้ เธอยกขลุ่ยของเธอ ซึ่งเต็มไปด้วยความทรงจำและความรัก หลอมรวมเป็นหัวใจของระฆังใบใหม่ ระฆังที่สว่างกว่า ใสกว่า ดังด้วยความหวัง บทที่ 6 เสียงกังวานแห่งการกลับมา เอลิรากลับถึงกลินเตอร์เกลนพร้อมระฆังใบใหม่ เมื่อชาวบ้านรวมตัวกันอย่างลังเล เธอก็ตีระฆัง เสียงของความสุขกังวานไปทั่วหุบเขา หิมะเต้นรำกลางอากาศ ดาวกลับมาส่องสว่าง และความอบอุ่นเติมเต็มใจทุกดวง วิญญาณแห่งคริสต์มาสกลับมาอีกครั้ง เพราะเด็กหญิงคนหนึ่งเชื่อมั่นเพียงพอสำหรับทุกคน จบบริบูรณ์